ห้า สิ่งที่ผู้หญิงวัย สี่สิบ อยากให้คู่รักเข้าใจเรื่องเซ็กส์ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องของบีมเรื่องลับที่ไม่ลับ วันนี้นะคะเรามาเมาท์มอยกันในเรื่องของสิ่งที่หลายๆคนเขินนะคะ แต่จริงๆแล้วว่าควรคุยกันให้ชัดๆ โดยเฉพาะคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าคนที่มีแฟนอยู่ในวัยนี้ อ้าว ใครที่มีแฟนเลขอายุเลขสี่ขึ้นไปนะคะ ก็ควรเข้ามาฟังนะคะ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่มีแฟนหรือตัวเองนะคะ ที่ มีวัยเข้าสู่เลขสี่นะคะ มาชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะบีมมารวบรวมได้ถึง ห้า ข้อนะคะ ก็คือ ห้า สิ่งที่ผู้หญิงวัย สี่สิบ เนี่ยอยากให้คู่รักเข้าใจเรื่องเซ็กนะคะ เซ็กของผู้หญิงวัยนี้นะ มันไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันคือความเข้าใจในมุมมอง ความรู้สึก และความเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้วยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เซ็กไม่ใช่เรื่องกระตุ้นแล้วติดเครื่องอีกต่อไป คือร่างกายของผู้หญิงวัย สี่สิบ นะคะ ร่างกายจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ โดยเฉพาะช่วงก่อนวัยทองนะคะ มันทำให้มีผลต่อความรู้สึกวัย ความชุ่มชื้น ความต้องการทางเพศ หรือแม้กระทั่งความมั่นใจในตัวเองค่ะ สิ่งที่อยากให้เข้าใจนะคะ เซ็กไม่ใช่แค่พร้อมแล้วก็เริ่มเหมือนตอนอายุ ยี่สิบสามสิบ อีกต่อไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมันต้องมีการ warm up ทั้งร่างกายและอารมณ์ก่อนเริ่มนะคะทุกคน อ่ะหลายๆคนสงสัยแล้วมัน warm up ยังไงอะก็คือพอเราเข้าวัยเลขสี่แล้วนะคะ ก็คือเราก็สองคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะทีเนี้ยก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบว่าเอ่อพูดคุยลูบไล้สร้างความอบอุ่นอ่อนโยนมีจูบมีหอมมีกอดอ่าทำให้มันรู้สึกดีอะค่ะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บอยากปุ๊บจับถอดเสื้อเอาเลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าพอวัยเข้าสู่เลขสี่มันเป็นวัยผู้ใหญ่มันเป็นวัยที่หลายๆคนมีประสบการณ์นะคะ ผ่านสมรภูมิอะไรกันมาเยอะนะคะ ทีนี้ผู้หญิงเขาก็ต้องการ กระตุ้นอารมณ์เพราะว่ามันผ่าน การทำงานก็เครียดนะคะบางคนก็มีบุตรนะคะ ก็เลี้ยงลูกก็เครียดนะคะ ทีนี้นะพอจะมีเซ็กนะคะ มันก็เลยต้องการแบบว่าปลดปล่อยทำให้แบบว่า สมองแบบโล่งโปร่งไม่คิดอะไรเยอะนะคะ อาจจะสร้างบรรยากาศนะคะ ก็ก็จะมีหลายๆคู่นะคะ ที่พากันไปเที่ยวนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อาจจะไปต่างประเทศ อาจจะไปต่างจังหวัดนะคะ ไป รีสอร์ทที่พักนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศไปทำทำให้สมองปลอดโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็ เริ่มกิจกรรมทางนี้ได้นะคะ หลายๆคนก็จะใช้มุกนี้นะคะ มันก็ได้ผลดีนะทุกคน บีมขอแอบเสริมนิดนึงเนอะเพราะว่าพอฮอร์โมนลดลงเนี่ยเราก็เจอปัญหาหลายเรื่องนะคะ ที่หลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงแล้วก็ไม่กล้าพูดกันด้วยนะคะ ก็เรื่องของ ช่องคลอดแห้งนะคะ แล้วบางคนมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ การที่จะหาตัวช่วยไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เพราะว่าบีมก็มีตัวช่วยเหมือนกันนะคะ ก็คือบีมก็ทานวิตามินอาหารเสริมเช่นเดียวกันนะคะ ช่วยได้มากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าสมัยนี้นะคะมันมีอาหารเสริมผู้หญิงค่ะที่ช่วย balance ฮอร์โมนแล้วก็เสริมสร้างฮอร์โมนผู้หญิงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ฮอร์โมนสังเคราะห์มันช่วยให้กระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะแล้วก็บำรุงภายในของเราด้วยนั่นเองค่ะ ตัวบีมมาลองแล้วนะคะ ก็เห็นผลจริงนะคะ ก็บีมเดี๋ยวบีมแปะไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ เอ่อเข้าไปดูใต้คลิปบีมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูผ่านมือถือเนี่ยก็ทำมือถือให้เป็นแนวตั้งนะคะ มันจะมีรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ก็กดเข้าไปดูนะคะบีมจะวางลิงก์ไว้ให้ ใครที่มีบุตรแล้วเนี่ยนะคะ ถ้ามีปัญหาที่ว่าช่องคลอดไม่กระชับหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็แนะนำให้ทานนะคะ ทานแบบทุกวันเพราะว่าตัวนี้มันมีฮอร์โมนธรรมชาตินะคะ ก็หลักๆอาหารเสริมผู้หญิงนะคะ ส่วนผสมก็จะมีพวก สารสกัดจากถั่วเหลืองเมล็ดฟักทอง กวาวเครือ ขาว รากสามสิบ ตังกุย อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนผสมส่วนผสมประมาณนี้ไม่ไม่เกินจากนี้หรือมีมากกว่านี้นะคะ ที่ ที่บีมอ่านจากหลังกล่องเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของเอ่อภายในของเรานะคะ ให้มัน กระชับตัวดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดอย่างใครมีตกขาวมีกลิ่นเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ เพราะบางทีแค่เรารู้จักวิธีการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับมาเป็นตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนตอนสาวๆ ซึ่งพอเรารู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น สวยขึ้น เซ็กซี่ขึ้น มันก็ช่วยทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องบนเตียงได้บ้างได้มากขึ้นนะคะ บอกเลย ข้อที่สองนะคะ ผู้หญิงมีความมั่นใจในตัวเองลดลงค่ะและต้องการการยืนยันนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยยังน่ารักอยู่เสมอนะคะ ในสายตาของคู่รัก แล้วผู้ชายต้องทำยังไง หลายคนนะคะ ไม่รู้ว่าผู้หญิงเนี่ยในวัย สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เขากังวลในรูปร่างตัวเองนะคะ บางคนอ้วนขึ้น บางคนมีอ้วนขึ้นมีเซลลูไลท์นะคะ แล้วก็ผมอาจจะร่วงบางลงนะคะ มี หน้า มีรอยย่น มีร่องแก้ม หน้าห้อยย้อย หลายๆคนเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ผิวหน้าไม่สดใสนะคะ ไม่เต่งตึงเหมือนเดิม แล้วก็หุ่นก็เปลี่ยนไปนะคะ ยิ่งคนที่เคยมีบุตรแล้วเนี่ย หุ่นเปลี่ยนแน่นอนนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างเช่น กินวิตามินอาหารเสริม ออกกำลังกายเนี่ย แน่นอนรูปร่างเปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มมีความไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองเกิดขึ้นนะคะ เพราะอย่างนั้นนะคะคำว่า คำที่คุณผู้ชาย ชมภรรยานะคะ เช่น เธอยังสวยอยู่นะ เธอยังน่ารักอยู่เลย เรายังอยากกับเธออยู่นะ มันเป็นเหมือนคำพูดที่ชโลมใจอะค่ะทุกคน มันทำให้ ผู้หญิงนะคะ รู้สึกว่าตัวเองยังมีค่าอยู่ในสายตาของสามีนะคะ หรือว่าแฟน เพราะว่าหลายๆคนนะคะ ก็กลัวว่าแฟนจะไปมีกิ๊กมีน้อย หรืออาจจะเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะไม่รักฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำชมของผู้ชายมีค่ามากเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่คำหวานนะ แต่ว่ามันยังเสริมพลังให้คุณผู้หญิงมีพลังในเรื่องบนเตียงด้วยนะคะ แล้วเรื่องบนเตียงของคุณก็จะสนุกมากขึ้น แค่นั้นเอง จำไว้ว่าคำชมที่มาจากใจมีผลต่อความรู้สึกทางเพศมากกว่าที่คิดค่ะ ข้อที่สามนะคะ ผู้หญิงต้องการความใส่ใจมากกว่าความรุนแรง เซ็กที่ดีสำหรับผู้หญิงวัยนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่ความดุเดือดอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นการสัมผัสที่มีความหมายนะคะ เช่นการกอด การจูบ การลูบไล้ บางครั้งนะคะ การนอนกอดแน่นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆสัมผัสอย่างใส่ใจอ่ะ มันทำให้มีความรู้สึกเชื่อม มันทำให้มีความรู้สึกแบบเชื่อมโยงกันมากกว่าการมีเซ็กแบบเร่งเร้าอีกนะคะ เอ่อ ทริคนะคะ ร่างกายของผู้หญิงวัย สี่สิบอ่ะ จะตอบสนองการสัมผัสอย่างอ่อนโยนมากกว่าการเร่งรีบและเร่งเร้าค่ะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ลูบไล้กอดจูบช้าๆเนิบๆแต่ได้ผลค่ะ ข้อสี่นะคะ เซ็กไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เป็นหนึ่งในภาษารักที่สำคัญค่ะ บางคนคิดว่าพออายุมากแล้ว เซ็กไม่สำคัญละมั้ง ผิดจ้า จริงๆแล้วผู้หญิงอายุวัยสี่สิบนะคะ ยังต้องการอยู่นะคะ แต่ว่าเธออาจต้องการมันในรูปแบบใหม่ คนพูดก็สี่สิบอัพแล้วนะจ๊ะ รูปแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่ร่างกายค่ะ แต่ว่ามารวมถึงความเข้าใจ ความผูกพัน และการเข้าใจกันนะคะ ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ ถ้าความสัมพันธ์อื่นมันดีเนี่ย เซ็กก็จะดีตามไปด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าถ้ามีเซ็กโดยไม่มีการสื่อสารนะคะ เซ็กนั้นน่ะจะดูแบบไม่มีความหมาย จะดูแบบเป็นว่างเปล่าไปเลยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงวัยสี่สิบขึ้นไปเขาก็มีประสบการณ์มาแล้วใช่ไหมคะ จะมีเซ็กกับใครสักคนเนี่ย ถ้าไม่ใช่สามีนะ อาจจะแบบเลิกกับ สามีไปแล้วไปเจอคนใหม่อย่างเงี้ย หรือ ผู้หญิงที่โสดอยู่ยังไม่เคยแต่งงานแต่ว่าเลขสี่แล้วเงี้ย แล้วก็มาเจอคุณอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าถ้าอยู่ๆคุณมาถึงมา จะเอาอย่างเดียวเนี่ย มันก็รู้เขาก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อต้องการแค่เรื่องนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ ใช้การสื่อสารที่ดีนะคะ พูดการพูดคุย การมันทำให้ให้ฝั่งผู้หญิงรู้สึกอบอุ่น รู้สึกที่จะแบบฉันรู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้ รู้สึกแบบให้ใจไปแล้วแบบครึ่งนึงอย่างเงี้ย เซ็กมันก็จะดีตามนะคะ มันก็จะเดินเกมแบบ คือต่างคนต่างเป็นงาน มันก็จะเดินเกมไปได้ด้วยดีนั่นเองนะทุกคน ข้อห้าข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คืออยากให้คุยกันได้แบบเปิดใจไม่ต้องเขิน สุดท้ายที่สำคัญมากนะคะ ก็คืออยากให้คู่ของเราเนี่ยกล้าคุยเรื่องเซ็กอย่างตรงไปตรงมานั่นเองค่ะ เช่นว่าชอบอันไหนไม่ชอบอะไร เจ็บไหมอยากลองอะไร อยากให้ทำยังไง อย่าเดาอย่าคิดเอาเอง เพราะว่ามันไม่ work นะคะ กล้าพูดนะทุกคนทางผู้หญิงและผู้ชายคุณผู้หญิงไม่ต้องอายนะคะ อยากให้คุณผู้ชายทำแบบไหนทำท่าไหนบอกไปเลยค่ะ อย่าคิดว่าเขาจะคิดว่าเราล่านะคะ ก็คือถ้าเขาทำให้เราไม่ถูกใจเรา อย่างเช่นเขาทำท่านี้แต่เราบอกว่าท่านี้ไม่โดนเราไม่ชอบ เราควรที่จะบอกเขานะคะ คือมันเป็นเรื่องที่เราโตกันแล้ว เราควรที่จะคุยกัน ในเรื่องของบนเตียง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เรารู้กันแค่สองคนค่ะ ไม่ได้มีใครมารู้เรื่องของเรานะคะ ข้อมูลจากงานวิจัยหลายชิ้นบอกว่า คู่รักที่คุยกันเรื่องเซ็กได้อย่างเปิดใจ มีความพึงพอใจในชีวิตคู่ที่สูงกว่าค่ะ สุดท้ายนะคะ หวังว่าใครที่มีแฟนวัยสี่สิบนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงที่มีวัยสี่สิบปีขึ้นไปนะคะ จะได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างนะคะ เซ็กมันไม่ใช่เรื่องเอ่อความสัมพันธ์ทางร่างกายนะคะ แต่มันคือการสื่อสาร ความใส่ใจแล้วก็เติบโตไปด้วยกันค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ มาคุยกันค่ะ ใครอยากให้เราคุยเรื่องไหนนะคะ เกี่ยวกับเพศศึกษาความสัมพันธ์ ก็พิมพ์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย